ลุ้นเกาะติดการประชุมนบขซึ่งวันนี้นะคะ จะสามารถจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ในเรื่องของการดันราคาข้าวหรือว่าการพยุงราคาข้าวอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทได้หรือไม่ จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้ประเด็นนี้นะคะ ล่าสุดค่ะกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะชงนบขแล้วก็มีการเตรียมที่จะชงนบขดึงสามหน่วยงานนะคะ รับซื้อข้าวเปลือกให้ราคาสูงขึ้น ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ซึ่งข้าวจะออกสู่ตลาดจำนวนมากในปลายเดือนตุลาคมนี้ต้นเดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม วันนี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงค่ะ จากคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้วยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ หลังจากที่กรมการข้าวนะคะ มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะคะ บอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ และมีในส่วนของการพยุงราคาข้าวในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ดันราคาข้าวนะคะ ให้อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทล่าสุดค่ะทางกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะ ก็มีการยืนยันค่ะ ในส่วนของการจัดตั้งคณะกรรมการนบขให้เร็วที่สุด เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ส่วนในเรื่องของการทำในเรื่องของการดูแลเสถียรภาพของราคาข้าวเนี่ยก็คงต้องแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทของข้าวที่มีมูลค่าสูงนะคะแล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นข้าวหอมมะลิหรือข้าวที่มีลักษณะเฉพาะกับข้าวที่เป็นวอลลุ่มใหญ่ๆซึ่งก็จะมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันไปเดี๋ยวพอเรานำเรื่องนี้เข้ากับนบข.ก็จะเห็นโครงสร้างในภาพรวมก็ยังมีความมั่นใจนะคะว่าเราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของเกษตรกรแล้วก็ราคาข้าวได้อย่างดีค่ะ ต้องรอเข้าคณะรัฐมนตรีก่อนค่ะในการตั้งให้ท่านนายกตั้งนบข.ก่อนค่ะไม่ใช่คณะรัฐมนตรีพูดผิดต้องให้ท่านนายกตั้งคณะกรรมการนบข.ก่อนค่ะในเรื่องของราคาข้าวเนี่ยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของต่อรอยต่อหรือไม่เป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดอะค่ะก็ต้องให้ความสนใจในเรื่องของราคาข้าวแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วตัวของดิฉันเองแล้วก็คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจก็ให้ความสนใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของโลกในเรื่องของอุปสงค์อุปทานของข้าวซึ่งในปีนี้มีเยอะมากอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะคะดังนั้นคงจะเน้นในเรื่องนี้มากกว่าว่าเราจะดูแลในเรื่องของ demand supply ดูดซับชะลอให้ supply ไม่ออกมาล้นตลาดมากเกินไปเพื่อพยุงราคาข้าวไว้ให้ได้หรือไม